คณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็ก เยาวชน สตรีผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ด้อยโอกาสวุฒิสภา จัดการสัมมนาเรื่อง ยุทธศาสตร์สังคมไทยไร้ความรุนแรงและปลอดการค้ามนุษย์ เมื่อวันจันทร์ที่ 3 มีนาคม 2557 ณ ห้องประชุมคณะกรรมาธิการหมายเลข 306 ถึง 308 ชั้น 3 อาคารรัฐสภา 2 นางกิรณาสุมาวงศ์ ประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็ก เยาวชน สตรีผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ด้อยโอกาสวุฒิสภา กล่าวรายงานถึงความสำคัญของการสัมมนา และต่อมานายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 กล่าวเปิดการสัมมนา จากนั้นเป็นการอภิปรายเรื่อง ยุทธศาสตร์สังคมไทยไร้ความรุนแรงและปลอดการค้ามนุษย์ โดยมีวิทยากรได้แก่ นายจรัญ ภักดีธนากุล ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ นายวันชัยรุจนวงศ์ อธิบดีอัยการสำนักงานคดีแรงงาน นายอภิชาติ อภิชาติบุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายสุวิทย์ เชยอุบล อุปนายกฝ่ายปฏิบัติการสภาทนายความ พันตำรวจโทชูศักดิ์อภัยภักดิ์ กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ และดำเนินการอภิปรายโดยหม่อมหลวงปริยพันธ์ศรีธวัช รองประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็ก เยาวชน สตรีผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ด้อยโอกาสวุฒิสภา โดยวัตถุประสงค์ของการสัมมนานั้นมีขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนร่วมกัน ระดมความคิดเห็นต่อรากฐานปัญหาของความรุนแรงต่อเด็กและสตรี เพื่อกำหนดแนวทางการเปลี่ยนแปลงที่เป็นยุทธศาสตร์หัวใจสำคัญ ของการยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี จนนำไปสู่การปลูกจิตสำนึก การมีส่วนร่วมที่จะช่วยกันผลักดันยุทธศาสตร์ที่ได้วางแผนร่วมกันให้สัมฤทธิ์ผลต่อไป เชิญติดตามการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการจัดสัมมนาครั้งนี้กันค่ะ
ก่อนดิฉันกิรณาสุมาวงศ์นะคะประธานคณะกรรมาธิการชื่อยาวที่สุดในวุฒิสภาเลยนะคะ คณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสนะคะของวุฒิสภาเรียนวันนี้ที่เรามีการจัดสัมมนาในเรื่องยุทธศาสตร์สังคมไทยไร้ความรุนแรงและปลอดการค้ามนุษย์นั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ <coughs> ทุกคนคงทราบอยู่ว่าทุกวันถ้าอ่านหนังสือพิมพ์ก็จะเห็นนะคะมีการฆ่ากันตายนะคะน่าสงสารก็คือว่าเด็กพวกนี้จะเป็น หลาน อยู่กับปู่ย่าตายายและโดนข่มขืนมาตลอดเวลาหรือพ่อเลี้ยงข่มขืนนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นความรุนแรงในครอบครัวนะคะซึ่งความรุนแรงเหล่านี้เนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้น รวมทั้งเด็กแว้นที่ไปยิงกันนะคะจะเห็นนำหน้ากระดาษดังหนังสือพิมพ์ แต่ดิฉันอยากจะบอกว่าวันนี้ที่เราอยากจะเน้นก็คือเรื่องของการปลอดการค้ามนุษย์ด้วย เพราะประเทศไทยในขณะนี้ ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ค้ามนุษย์ เป็นประเทศที่ค้ามนุษย์มากมากนะคะขนาดประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังจัดเราอยู่ในระดับ 2.2 2.5 นะคะ ซึ่งถ้าตก 3 ก็จะเป็นเรื่องที่ ร้ายแรงเพราะว่าประเทศไทยก็จะค้ากับส่งสินค้าออกไปขายประเทศนอกประเทศไม่ได้นะคะ มาหายุทธศาสตร์ใหม่สิจะทำยังไงให้ประเทศของเราให้สังคมของเรานะอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็มีการค้ามนุษย์ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็คิดว่า น่าจะทำได้ถ้าเราเนี่ยทำสังคมของเราให้มีการศึกษาที่ดี พ่อแม่ดูแลเด็กที่ดี เราก็ไปมุ่งแต่เรื่องการทำมาหากิน แต่เราไม่ได้มีการดูแลเด็กนะฮะหรือคนในครอบครัวอย่างดี เรามุ่งแต่เงินอย่างเดียวนะฮะแต่ไม่ได้มองถึง คนที่อยู่ในบ้าน แล้วก็คนที่รุนความที่เกิดคนเด็กที่เกิดความรุนแรงหรือ พ่อแม่ที่เกิดรุนแรงในเพราะความยากจนนั้นด้วย รวบรวมนะคะยุทธศาสตร์ที่ได้จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมดเนี่ยทำเป็นหนังสือเสนอต่อคณะกรรมาธิการใหญ่ของเรานะคะ แล้วก็ส่งให้วุฒิสภา หลังจากนั้นเมื่อได้รับคำ อนุมัติแล้วเราก็จะส่งให้กับ หน่วยงานที่ รับผิดชอบอย่างกระทรวงยุติธรรมตำรวจอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ กระทรวงพัฒนาสังคมมนุษย์พมนะคะ แล้ว กระทรวงสำนักงาน ตรวจคนเข้าเมืองด้วย ซึ่งเป็นแหล่งที่คนเด็กเขมรโดนลักลอบเข้ามาค้า คือเป็นขอทานนะคะ เยอะที่สุดขณะนี้นะคะ